ครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พารวยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้นำพาทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่าน มาฟังความฝันที่อย่างพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ฝันประหลาด สร้างมาฝันแนวนี้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ฝันแนวใดสิให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับไปฟังพร้อมๆกันนะพี่น้องนะว่าเจ๊เอียงเราฝันแนวใดครับพี่น้อง เอฟ ซี ฝันดีหรือฝันร้าย เฮาสิไปฟังพร้อมๆกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้บ่ได้ไปไสมาไสดอกครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านปิดร้านก็เลยสิได้เว้าได้จากันกับเจ๊เอียง ให้เจ๊เอียง บอกความฝันให้ฟัง ว่า เพิ่นนอนกลางเว็นมื้อนี้เพิ่นฝันว่าจังไดแหน่ เดี๋ยวสิพาทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนพี่น้อง แฟนคลับแฟนช่องเข้าไปฟังพร้อมๆกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน <coughs> ท่านใดเข้ามาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านขอฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้แหล่พารวยน้ำเลยพี่น้อง ก่อนจะไปฟังเจ๊เอียงเพิ่นบอกเพิ่นจา จะ อย่าลืมเด้อครับ ดูเลขและแนวทางของเจ๊เอียงงวดนี้เพิ่นลงไปให้แล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเมี่ยงแต่ว่ามื้อนี้มาย้ำความฝัน ว่าเพิ่นฝันดีหรือฝันร้ายหรือฝันแนวใด พอหลายสียายห่างครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนำพาทุกท่านกลับไปบอกไปจากับเจ๊เอียงครับพี่น้อง เอฟ ซี เชิญครับ เอียงครับสวัสดีเจ๊เอียงครับสวัสดีเจ๊เอียงครับ
ค่ะ สวัสดีจ้ะอาจารย์แลพารวยค่ะ
เป็นจังไดเนาะได้ยินข่าวว่าฝัน
<laughs> อัน
ประหลาด
แม่นฝันประหลาดฝันนั่นแหน่จักหน่อยแต่ว่าประหลาดแบบนี้แหละจ้ะ ว่ามัน มันเป็น เป็นฝันสั้นๆแต่ว่าหั้งได้ใจความจ้ะ บ่แม่นฝันยาวๆเอาน้ำเอาเนื้อใส่ละจ้ะมีตั้งแต่ฝันง่ายๆ แต่ว่าหั้งฝันประหลาดได้จักหน่อยแต่ว่าหั้งบ่แม่นฝันลามกนะจ้ะ
อ่า
บ่แม่นถือฝันนี่คือความฝันจ้ะ อ่าอย่าอย่าว่ากันจ้ะ อ่า มีฝันกลางวันนอนนอนนอนกลางเว็นมื้อนี้
อ่า
แล้วก็ นอนเมื่อคืนนี้
อ่า
เมื่อเอาเมื่อคืนนี้ก่อนเนาะ
เออเอาคืนอีกก่อน
ว่ากันก่อน เอ่อเมื่อคืนนี้น่ะฝัน ฝันว่ามีผู้แบกถุงข้าวมาให้
อ่า
แบกถุงข้าวใส่ถุงปุ๋ยนะจ๊ะมันเป็นข้าวเปียกเด้อมันข้าวสาร ยามกลางเว็นในฝันน่ะเป็นยามกลางเว็น แบกมือด้วยมาให้แล้วว่ามาขายหยังน้อ มันว่าบ่ได้มาขายซั้น มาหานี่ล่ะเลาว่าเป็นผู้ชายได้แบกมาบ่แม่นผู้หญิง
อ่า ผู้ชายแบกถุงข้าวมา
แม่น อ่า บ่ได้บ่ได้มาขายของดอกบ่ได้มาหยังดอกซั้น แบกมานี่ล่ะซั้น ถุงข้าวตั่วซั้นเลาว่าน่ะ
อืม
เอาข้าวเอามาหยังล่ะข้าวสิไปคือมาทางนี้คือบ่ไปโรงสีเลาว่าว่าฝันบอกถามเลานั่นน่ะว่าคือบ่ไปโรงสี
อ่า
เลาว่าน่ะเอามาให้ก็เอามาให้กิน
อ่า
อุ๊ยอย่ามาให้ข้อยเด้อ ไปบอกเลาว่าอย่ามาให้ข้อยเด้อ เรือนข้อยก็มี ข้อยคร้านเอาไปสีซั้นว่าให้น่ะ
เออ
บ่บ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังซั้น เอามาให้ซั้นคันบ่รักน่ะบ่เอามาให้เดะซั้น
สิคุมบ่ให้
แม่น รักคือหยังเดะซั้นข้อยสิเอามาให้น่ะข้อยสิแบกข้าวมาให้น่ะซั้น
เออ
ว่า ผ่านไปผ่านมาข้อยก็เห็นเจ้า
เออ
ข้อยก็เห็นเจ้ายามใดข้อยก็มักเจ้ายามนั้นซั้น
เออ
ข้อยรักเจ้าข้อยบ่มีแนวสิมาให้เจ้าข้อยเลยเอาข้าวมาให้ซั้น
เรียกเขามาให้
แม่น ก็เลยเอาข้าวมาให้แล้วก็เลยมาลูบแขนเรา
เออ
มาลูบมือเราเขาแล้วว่า อ่า อุ๊ยอย่ามาเฮ็ดจั่งซี้เด้อกลางวันเดะนะซั้น
เออ
อ่าลูกลูกก็มีผัวก็มีแล้วเดะอย่ามาเฮ็ดจั่งซี้เลยว่า
เออ
อั่น พู้นเบิ่งดูผู้เฒ่าเพิ่นนั่งปะเราบอกน่ะว่าเบิ่งดูผู้เฒ่าเพิ่นนั่งอยู่ปะ อยู่บ้านหลังนั้นใกล้ใกล้น่ะ เพิ่นพากันนั่งเล่นละลายไส้อยู่นั่น
เออ
อย่าอายเพิ่น
เออ
บ่บ่บ่อยากอายเพิ่นดอกซั้น
เออ
รักแรงหลายซั้น
อันนี้ฝันยามคืนบ่หรือฝันยามเว็น
ฝันยามคืนแต่ว่าหั้งเป็นกลางวันในฝันน่ะเป็นกลางวัน
โอ้ โอ้
อ่า เลาว่า หนีหนีเจ้าอย่ามาเฮ็ดจั่งซี้ซั้น
อืม
บัดหยับเข้ามาแล้วมาบ่ายขาบ่ายแขนเราเข้าแล้วว่า
อืม
โอ๊ยขอได้ถอนซั้น
อืม
ว่า ขอได้ถอนซั้น รักแรงหลายซั้น
อืม
บ่บ่บ่ อั่นลูกผัวข้อยสิมาเห็น
เออ
บ่เป็นหยังดอกอันนี้น่ะซั้นเอาบ่อยู่ซั้น
เออ
มาขอแด่มาขอแด่ซั้นเลาว่าจั่งซี้ล่ะ เอ้าเอาก็เอาซั้นบัดนี้ละเราน่ะว่าเอาก็เอาซั้นก็เลยชวนไปเอากัน
เออ เออ
อันนี้บ่เป็นฝันลามกเด้อจ้ะฝันเราฝัน
เออ
เราฝันแบบว่า อ่า มันสิเป็น ก็ฝันแค่นี้ล่ะจ้ะหั้งเป็นฝันสั้นสั้นแต่ว่าหั้งได้ใจความ
เออ
หั้งมีแนวได้น่ะจ้ะ
เออซื้อเลขไปแล้วบัดนี้
อุ๊ยก็ซื้อแล้วเนาะจ้ะ
เออ
ซื้อแล้ว
ซื้อเลขจะมาเสี่ยงจะมาฝัน
ซื้อแล้วบ่ได้เสี่ยงยากดอกซื้อแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ <laughs> แม่น
เออแล้วมาฝัน
แต่ว่าคันสิว่าความฝันนี่ มันเป็นสิตีเป็นเลขใด อั่นเจ๊เอี้ยงก็บ่อยากตี
เออ
ก็บ่อยากตีน่ะคือจั่ง เราซื้อเลขแล้ว
อืม
แล้วเราฝันว่ามีผู้มารักเรา มีผู้มีผู้มารักเราเอาของเอาสิ่งเอาของมาให้เรานี่ คือเลขเราเข้า
อืม
ก็บ่ค่อยอยากเข้าข้างเจ้าของดอกค่ะแต่ว่ามันเป็นจั่งซั้นจ้ะ
อ่า
มันฝันเป็นจั่งซั้น
แนวฝันนั่นแนวนั้นเนาะติติ
แม่น เราก็เราก็ว่าเลขเราเข้า นะ
อืม
อ่าบัดนี้ มานอนตอนกลางวัน กลางวันมื้อเนี่ย
เออ
มานอนกลางวัน มานอนโลดนอนอยู่เป็นนอนกลางวันแต่ว่าหั้นเป็น อั่นเป็นกลางคืนบัดนี้น่ะ
สลับกัน
เออ นอนอีหลีน่ะเป็นนอนกลางวัน
อ่า
แต่ว่าในฝันน่ะเป็นกลางคืน โลดนอนอยู่นอนตะแคงคือเรานอนตะแคงจั่งซี้น่ะ นอนตะแคงธรรมดาน่ะ
อ่า
แล้วก็ อั่น เดมือไปจั่งซี้นะ นอนตะแคงธรรมดาเดมือไปจั่งซี้น่ะ โลดเสียงโป๊กบัดหนึ่ง โลดสะเดิดลุก อันในฝันเดะจ้าสะเดิดลุกน่ะบ่แม่น อั่น สะเดิดลุกอีหลีเดะ ในฝัน ว่าสะเดิดลุกว่าแม่นอิหยังมาตำแขนน่ะดังมันดังโป๊กเลยนะ
อ่า
เอ้า แล้วสะเดิดลุกโลด เอ้า แล้วมืนตามาเบิ่งแล้วโลดแม่นปลา
ปลา
ปลาขาวน่ะจ้ะ ปลาขาวโตโตส่ำเนี่ย
อ๋อ
ปลาขาวปลาขาวหัวแข็งน่ะแหม ยังดิ้นดอกแดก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 อยู่
อืม
เลยจับออกมา เลยจับปลาไว้แล้วเลยว่า เอ้ามันผู้ใดมา มา มันมาแต่ไสล่ะนะปลาน่ะนะซั้นเลยว่าจั่งซี้น่ะ
อืม
มันมาแต่ไสหั้นน่ะปลาน่ะ มาได้จั่งใดซั้นน่ะซั้น ปลายังทันละตายอยู่หั้นตั่วน่ะซั้น ก็เลยลุกขึ้น ลุกขึ้นมองหา มองหาว่ามันมันมาแต่ทางใด
อ่า
ปลาน่ะ คือสิมีคือสิมีตัวเดียวซั้นน่ะ
ปลาตัวเดียว
เออ โลดพอดีว่าลุกขึ้นนั่ง จากนอนน่ะลุกขึ้นนั่ง นั่งกำลังเหลียวหาตกลงมาอีก บ่ตายดิ้นคือเก่า เป็นปลาขาวระยะเดียวกันเลย
อ่า
เป็นปลาขาวเดียวกันแล้วก็เลยสังเกตเบิ่งก็เลยแหงนขึ้นเทิงคือน่ะแหงนขึ้นเบิ่งจ้ะเทิงคือจ้ะ บ่ได้มาแต่อั่น อ่า สังกะสีเดะจ้ะบ่ได้บ่ได้มาแต่หลังคาบ่ได้มาแต่หยังเดะปลาน่ะ
อ่า
คือ เอ่อ พี่น้อง เอฟ ซี ก็คือรู้จักเนาะคือน่ะ
อ่าอ่า
นั่นล่ะ มันป๊อดออกมาจากคือนั่นแหละ
โอ้
พอดีเราเหลียวป๊อดมันก็ป๊อดออกมาจากคือตกปอกลงมา ป๊อดออกมาจากคือแล้วก็ตกปอกลงมา ว้ายมันหลายตอนนั้นเราก็เลยแล่นไปหาถุง
อ่า
ถุงกะแลงแหม ตกปอกมาบ่ได้เราก็เก็บเอา
อ่า
ตกปอกมาได้เราก็ยัดใส่ถุงไว้ โอ้ยแต่ได้กินญ้อนตอนนั้นซั้นอิ่มญ้อนตอนนั้นซั้นว่าน่ะ
อ่า
ก็เลยเก็บมาใส่ถุงแหงนเบิ่งจั่งซี้ล่ะน่ะโลดประมาณหกตัวหรือเจ็ดตัวนี่ล่ะ
เออ
ประมาณนี้ล่ะบ่ได้บ่ได้นับในฝันน่ะบ่ได้บ่ได้รู้จักว่ามันสิน้อยสิหลายแต่ว่าหั้นเก็บเก็บไปเก็บมา อ่า ก็ว่าเบิดก็ใส่ในรถ
อืม
แต่ว่าปลาน่ะออกมาจากคือ คือเรือนน่ะ บ่ได้ปอดมาจากสังกะสีเดะเหลียวเบิ่งน่ะมันมันเป็นคือไม้จั่งซี้ มันปอดออกมาจากคือเลยแหม ปลาน่ะ
เออ
ปอดลงมาเต้นลงมากะดิ้นเราก็เอาเอาถุงกะแลงน่ะเก็บเอาเก็บเอาเก็บเอาแล้วมัดปากแล้วไปใส่ไว้ในตู้เย็น
เออ
นั่นน่ะนอนฝันเท่านั้นแหละจ้ะฝันน้อยๆ
ปลาปลายังไปอยู่ทั้งคืนก็พี่น้อง
ก็บ่รู้คือกันที่แรกโตที่แรกตกลงมามาตกมาใส่แขน
เออ
เขาก็สะเดิดตื่นสั่นในฝันน่ะ สะเดิดตื่น เอ้า ปลาอิหยังมาอยู่นำหมู่นี้ซั้นเราก็เลยลุกขึ้นมองหา มองหาว่าอ่าเหลียวไปเบิ่งไปมองเบิ่งว่ามันมาแต่ทางใดปลา
ปลาวิเกียรบ่ ปลาวิเกียรเนี่ยเนาะ
เอ้า อันนี้เราก็บ่ได้ตีเป็นเลขจ้ะ
บ่แม่ปลาเนี่ยมันปลาปลาขาวปลาเออ
ปลาก็เป็นเจ็ดจ้ะปลาน่ะ
อ๋อ
เอ่อเจ๊เอี้ยงเคยฝันแบบนี้คือจั่งที่รอบว่าเอาเจ็ดศูนย์นั่นบ่
เออเออ
อ่างวดเอาเจ็ดศูนย์น่ะ เอาฝันว่าฝันต่องวดว่าเขาเอาปลาขาวปลาขาวหัวแกงนี่ล่ะ
เออ เออเออ
มาใส่จานไว้ให้ จานน้อยๆกลมๆแล้วย้ายไว้คือขายอะ
อ๋อ
เขาก็ตีเป็นเจ็ดศูนย์เลยเพราะว่าจานก็กลมๆปลาก็เป็นเจ็ดก็ตีเป็นเจ็ดศูนย์โลด
เออ
แล้วนี่สิเป็นเจ็ดหยังแต่ว่าเราบ่ได้ตีว่าเจ็ดหยังเราถือว่าเราเก็บได้เลย
อืม
คือเจ็ดมา มันตกมาทางคือ มันอาจจะเป็นเลขลาง
อืม
ในในความคิดของเจ๊เอี้ยงนี่นะ
เออเออ
ความคิดของเจ๊เอี้ยงคิดว่ามันมาตั้งคือมานั่งคิดอยู่หมดมื้อเลย นอนสะเดิดขึ้นน่ะ มันมันมันเหมือนนั่นที่เพิ่นมาบอกอั่น มึงอย่าคิดยากเพราะ เลขน่ะมันจะออกหกหนึ่งหนึ่งหกคืองวดว่าหั้นแหละ
เออ
แต่ว่านี่บ่บอกเป็นโต
อันนี้ฝันยังเว้น
แม่นฝันนี่ฝันกลางเว็นนี่เนี่ยจ้ะ ความฝันนั่นปลาตกมาใส่นี่กลางเว็นแต่ว่าความฝันที่ว่ามีผู้ชายแบกข้าวมาหาฝันกลางคืน
อืม อืม
พอได้ฝันกลางคืนแล้วยามยามมื้อเว็นนะเอ่อขายของแล้วแล้วก็เลยมานอน มันเป็นเงียบๆก็เลยมานอนนอนเงียบหนึ่ง นั่นล่ะก็ฝันเลย
โอ้
อัน
ฝันจะขึ้นจอกระเว้น
แม่น บัดนี้ เอฟ ซี คิดว่ามันเป็นตัวใด
อ่า
แต่ว่าเจ๊เอี้ยงนี่อ่า สิบ่ตีเป็นเลขสิบ่ตีเป็นตัวใด สิตีเป็นว่าเลขที่เราซื้อไว้น่ะเราเราเข้า
อ่า
เพราะว่ามีแต่แนวได้
มันจะแนวได้เขาแบกเขามาให้ติ
แม่นมีแต่แนวได้อ่าฝันยามคืนนั้นเขาแบกข้าวมาให้
อืม
เอาแบกข้าวมาให้ว่ารักเราหลาย
อืม
รักหลายรักหลาย เอ่อบัดนี้มาฝันกลางเว็นนี่ก็ฝันว่าปลามาตกใส่
อืม มีจะแนวได้
มันจะต้องแม่นมันจะต้องเป็นเจ็ดสี่เจ็ดห้าจั่งซี้
อืม
ต้องเป็นสองตัวนี้
อ๋อเรียนก็เว้าความฝันสู่ฟังพี่น้อง
แม่น
เอฟ ซี ทุกท่าน นอนฝันแล้วก็เว้าสู่กันฟัง
แม่น อันมันฝันมันฝันจำได้แล้วก็เป็นใจความแล้วจ้ะ
เออ
เป็นฝันได้ฝันใจเป็นใจความแต่ว่า เอฟ ซี ท่านใดที่คิดว่าเอ่อบ่ตีเป็นเลขคือเรา
เออ
ว่าบ่แม่นเลขคือเราสิเป็นตัวใดก็คอมเมนต์มาบอกกันนะจ้ะเด้อ
เออ
ว่าเป็นตัวใดอ่าแบ่งปันกัน อ่าเราก็มีความฝันที่แบ่งปันให้
อ๋อ
อ่าบางบางบางคนเขาอาจสิฝันเคยฝันแบบนี้มา
เออ
เอ่อมันเป็นตัวนี้ฉันก็บอกมาจ้ะ หรือว่าโอ๊ยข้อยเคยฝันอยู่ความฝันแบบนี้น่ะข้อยเคยฝันนั่นล่ะมันเป็นตัวใดก็อ่าคอมเมนต์มาบอกกันได้
อืม
แบบว่าแบ่งปันกันจ้ะ
อืม
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
อืม อันนี้เป็นความฝันของเจ๊เอี้ยงพี่น้อง
แม่น
เอฟ ซีทุกท่านก็เลยเว้าสู่กันฟัง
แม่น แม่น
หามีโชคมีหมาน
แม่น
หาเคยฝันแบบเดียวกัน
แม่นห่าเที่ยเราเคยฝันแบบนี้มาอ่า
อืม
เราก็สิตีได้เปาะไปโลด
แต่ว่าเจ๊เอี้ยงมื้อนี้บ่ได้ตีเป็นเลขว่าเพราะว่าเราซื้อเลขไปแล้ว
จ้า แม่น
แสดงว่าเลขเราเข้าแล้วแล้วว่าพี่น้องเอฟ
อ่า
ซี ทุกท่าน
แม่น
เอากับตัวเลขและแนวทางก็เจ๊เอี้ยงเพิ่นก็ลงไว้ให้แล้วครับ
จ้า
มื้อนี้ก็เลยมาย้ำความฝันให้พี่น้อง เอฟ ซี
แม่น
ก็ให้โชคโชคมันหมานร่ำร่ำรวยๆสุขุสุขคนครับก็ฝากในเด้อพี่น้องฝากกดติดตามผมก็เจ๊เอี้ยงนำแน่เป็นกำลังใจให้ทั้งช่องแหล่พารวยหามีช็อตเด็ดๆคลิปใหม่ๆสิขึ้นไล่เอ้ยสิขึ้นถ่ายทอดสดให้พี่น้องฟัง
จ้า จ้า จ้า
หรือหรือว่าก็สิเฮ็ดคลิปเล็กน้อยสั้นๆให้พี่น้องเบิ่งเอาก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องก็ขอขอบคุณขอบคุณเจ๊เอี้ยง
อ่าเราก็
เป็นแนวทางเป็นสื่อกลางให้
อ่า
สวัสดีงานครับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ